ภาพเบื้องหลังความเป็นพี่ของท่านอ้น คอยดูแลท่านอ่องตลอดเวลาที่อยู่ไทย นักข่าวรุ่นใหญ่วาสนานาน่วม เปิดภาพเบื้องหลังความเป็นพี่ชายของท่านอ้น คอยดูแลท่านอ่องตลอดเวลาที่อยู่ประเทศไทย จากกรณีท่านอ้นและท่านอ่องกลับไทยในรอบ 27 ปี ซึ่งชาวไทยหลายคนต่างให้ความสนใจกับทั้งสองท่านและยินดีต้อนรับกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดอย่างอบอุ่น ซึ่งทั้งสองท่านพักอยู่ในประเทศไทยมาระยะหนึ่ง และได้เดินทางไปเยี่ยมประชาชนในที่ต่างๆ ล่าสุด วาสนานาน่วม นักข่าวชื่อดัง ได้โพสต์ภาพเบื้องหลังพี่ชายคอยดูแลน้องตลอด โดยวาสนานาน่วมได้โพสต์คลิปรวมภาพเบื้องหลังท่านอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ ผู้เป็นพี่ชาย คอยดูแลท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ ตลอดทั้งถ่ายรูปให้และคอยตักอาหารให้กับน้อง โพสต์ข้อความบรรยายคลิปว่า ข้างหลังภาพพี่กับน้อง ท่านอ้นถ่ายภาพให้ท่านอ่องกับเสด็จทวดที่โรงพยาบาลศิริราช และคอยตักอาหารให้ท่านอ่อง DNA ของความเป็นพี่ของท่านอ้น วัชระเรศร วิวัชรวงศ์ที่คอยดูแลท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์น้องชายมาตลอด ท่านอ้น ท่านอ่อง โดยท่านอ้นและท่านอ่องได้เผยถึงความยินดีที่ได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งในรอบ 27 ปี และทั้งสองท่านมีความตั้งใจอยากกลับมาอีก ท่านอ่องนั้นมีความสนใจอยากกลับมาเป็นเลคเชอร์ช่วยสอนวิชาการแพทย์ หรือเป็นที่ปรึกษาในด้านที่เชี่ยวชาญให้กับทางโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งท่านอ้นก็ช่วยหนุนเต็มที่ ทั้งสองท่านเผยว่าเหมือนฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมายังบ้านเกิด และท่านอ่องเองก็ตั้งใจอยากมากราบพระราชบิดาผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนวิชาแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วย